สวัสดีครับวันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์เดินทางมาไกลเด้อเพื่อนวันนี้ มาถึงจังหวัดพะเยาเนาะ เป็นเขตชนบทของจังหวัดพะเยาเพื่อนบรรยากาศริมห้วยเนาะสวนริมห้วยตรงนี้ใกล้หมู่บ้านใกล้เชิงเขาเพื่อน มา ลง มาถึง ตรงนี้ก็อยู่ติดกับห้วยเนาะโอ้ อาจจะอยู่มาลึกนิดหนึ่งก็เลยตื่นเต้นนิดหนึ่ง น้ำกำลังไหลอยู่ เพื่อนนี่น้ำห้วยกำลังไหลอยู่ มองลงไปข้างล่างเนาะ โอ้บรรยากาศสีเขียวไปหมดเลยบรรยากาศธรรมชาติบ้านอยู่กลาง ทุ่งนาอยู่กลางสวนของเพื่อนส่วนมากจะเป็นนาเป็นสวนของชาวบ้านเนาะ อยู่ไม่ไกลจาก เขาสูงเขาภูเขาใหญ่มากเพื่อนกว้างใหญ่มีวัดอยู่ตรงกลางภูเขา มองไปก็จะเห็นภูเขาเพื่อน นี่ก็เป็นสวนของชาวบ้านเนาะ โอ้ยต้นไม้ต้นกล้วยนี่สวยสวยเพื่อนเขียวมากเลยเป็นดินภูเขานี่ปลูกพืชผักปลูกง่ายเนาะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะเพื่อนเป็นดินธรรมชาติ ดินภูเขา สวนกว้างใหญ่มากเลยสวนกล้วยเนาะ โอ้ยสวยเพื่อนกล้วยสวยมากเลย เดินทางไกลเนาะช่องของเราวันนี้ก็มาถึงจังหวัดพะเยาเลย มาบ้านเพื่อนมาบ้านญาติพี่น้อง แวะเก็บบรรยากาศ สวนของหมู่บ้าน แถวหมู่บ้านสวนของชาวบ้านแถวชนบทเนาะ โอ้ปลูกทุเรียนด้วยเหรอ โอ้ทุเรียนก็ปลูกได้เด้อเพื่อนนี่ปลูกง่ายเนาะ นี่ กำลังปลูกใหม่ๆเลยเป็นต้นทุเรียนเนาะนี่ ตรงนี้อยู่ใกล้ภูเขาเพื่อนเป็นดินภูเขาปลูกพืชง่ายปลูกต้นไม้ปลูก ผลไม้ก็ปลูกได้เพื่อน ไม่ต้องดูแลมากอะไรมากมายเนาะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติ แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเพราะว่า โห อะไรเนี่ยโอ้โหกล้วยมันเพื่อนกอใหญ่จริงๆเนาะนี่ คิดว่าหลายต้นโอ้คิดว่าหลายกอไม่ใช่กอเดียวนี่ใหญ่มากเลย มีหลายต้นมากเลย โอ้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้อเพื่อนนี่ กอใหญ่สุดๆเลย ต้นก็จะสูงใบก็จะสูง สูงมากเพื่อนใบสูงเข้ากับต้นไม้เลยเพื่อน ต้นกล้วยเนาะนี่ หลายเม็ดเลย ปลูกผลไม้ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อนปลูกง่ายมากไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ นี่เป็น อินทรีย์ทั้งหมดเลยเนาะ ไม่ใช่สารเคมีเพื่อน เพราะว่าดินที่นี่ปลูกพืชง่ายอยู่แล้ว ก็เลยเป็นพืชที่ปลอดสารเนาะ เพื่อนสวยงามมากเลยต้นไม้ สีเขียวอยู่ใกล้ทุ่งนาอยู่ใกล้เชิงเขา บรรยากาศดีมากเลยเนาะ หมู่บ้านตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆ กับลำห้วยใกล้กับเขา ทุ่งนาป่าเขาเพื่อน มีกอไผ่ แถวนี้ก็จะมีต้นไผ่เยอะมากเลย เป็นทางขึ้นไปเพื่อนไปทางหมู่บ้าน ทางขึ้นไปก็จะสูงนิดนึง ตรงนี้จะลึกลงมาน้ำหาสวนชาวบ้าน สูงมากเลย เวลาลงมาก็จะลึกมากเลยเนาะ จะเป็นทางขึ้นเนินขึ้นเขา ก็เป็นบรรยากาศ หมู่บ้านในชนบทของจังหวัดพะเยาเนาะตำบลสันป่าม่วงอำเภอ เมืองจังหวัดพะเยา อันนี้ก็นำมาฝากเพื่อน FC เนาะ เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบบรรยากาศ ธรรมชาติ แบบนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์เนาะกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะช่องวิถีคนสุรินทร์ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ